สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมตัวนี้นะครับ KSR แปลงเป็น3ล้อทรง ATV นะครับ ดูว่าทำอะไรไปบ้าง ตัวนี้ก็เป็นชุด สร้าง3ล้อทรง ATV นะครับ ก็มีเกียร์ฝากครับ เกียร์ฝากก็มี slow ครับเดินหน้าถอยหลัง เกียร์ ก็มีการยืดขา ตัวพักเท้าครับ มีพักเท้า มีบังโคลน เสร็จก็ ตัวแรกหลังนี่ก็ออกแบบให้สามารถ ซื้อพวก กล่องพลาสติกนะครับกล่องเก็บสัมภาระพวกนี้มาติดตั้งได้ ครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้าย LED นะครับ ส่วนนี้เป็นไฟที่แบบวิ่ง ครับ ตัวบังโคลนตัวพักเท้าตัวเล็กตรงนี้ครับ ถอดได้หมดครับเชื่อม รอยน็อตครับ ครับถอดสามารถถอดได้ ตัวนี้ครับ ตัวท้ายก็ออกแบบใหม่ครับ ไม่เหมือนตัวเวฟก่อนๆที่ทำไปก็เป็นท้ายเสมอแต่ตัวนี้ก็คือมีการหลบ เพื่อให้เกิด ดู ดีไซน์ขึ้น ครับ ตัวล้อก็เป็นยางขนาด10 นิ้วนะครับ 22 คูณ 10-10 นะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็ก ครับ ก็มีการติด หัวบอลไว้สำหรับลากพ่วงลากเครื่องตัดหญ้าพวกนี้ได้นะครับ ระบบเบรกก็เป็นระบบดิสเบรกนะครับดิสเบรก2ล้อ ครับ ฝักเท้าด้านหน้าครับ เบรกก็เป็นระบบดิสเบรกครับปั๊มน้ำมัน ตัวนี้โช้คก็มีการไล่ระดับใหม่นะครับ พอรถพวกนี้พอต่อแล้ว ช่วงของ สวิงอาร์มจะยาวกว่าเดิม ก็ต้องมีการ ยืดระยะหูโช้คเพื่อ ต้องการให้ใช้โช้คเดิมให้มันแข็งให้ได้ เสร็จ ตัว ปั๊มดิสก็มี เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นตัวล็อกเบรกตัวนี้เหมือนกับเบรกมือครับ ก็เพิ่มเข้าไป กันรถไหลครับ ล็อก เป็นของ ATV มาใส่ครับ เรามีการเพิ่มตัวเนี่ยครับ นี่มีเพิ่มที่ชาร์จ แบตชาร์จโทรศัพท์ครับ ครับ กันน้ำได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มี สร้างการ์ดขึ้นมาครอบอีกชั้นหนึ่ง กันฝนกันอะไรได้ครับ นะครับ สภาพตัวรถ ดูเต็มนะครับตัวนี้ก็แปลงแล้ว ไม่ขี้เหร่นะครับออกมา ครับ สนใจก็ นำรถมาดัดแปลงได้นะครับ ราคาค่าดัดแปลงแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รถครับ อย่างพวก เกรด R ตัวนี้ก็ 25,000ครับถ้าเพิ่มหัวบอลก็บวกเพิ่มได้ไปอีกตัวของ ที่ชาร์จแบตก็เพิ่ม แต่หลักๆคือการแปลงครับ ถ้าเป็นเวฟก็ 26,000มีการเซ็ตท่อเซ็ตโช้ค แต่ตัวนี้ใช้โช้คเดิม ท่อเดิม ราคาก็ อยู่ที่ 25,000ครับ ประมาณนั้น ค่าดัดแปลง 25,000แต่ถ้ามีการเปลี่ยนโช้คใหม่หรือเปลี่ยนท่อใหม่ให้เข้ากับรถก็คือบวกไป ตามของที่เราใช้ครับ นะครับ เบอร์ติดต่อก็ 0849918852 นะครับ ที่กระบี่ครับ ต่างจังหวัดถ้ามีการส่งก็ค่าส่งเก็บปลายทางได้นะครับ แล้วแต่จังหวัด ตัวนี้ก็จะมีรถเป็นรถตู้ทึบนะครับ มีบริการขนส่งอยู่ ต่างจังหวัดส่งได้ ครับ ถ้า ตกลงราคาเรื่องค่าทำค่าจัดส่งอะไรเรียบร้อยก็คือ แต่ละคันก็อยู่ประมาณ3,500ถึง 5,000นะครับค่าส่งทั่วประเทศ อย่างเหนือสุดตอนนี้ที่เช็คก็คือประมาณ 5,000หรือแล้วแต่ขนส่งว่าขนส่งเขาจะส่งกันแบบไหนครับ ถ้าเป็นรถตู้ทึบก็ เหมาเที่ยวอะไรพวกนี้ก็ราคาก็จะต่างไปอีกครับ ถ้าเป็นรถฝากรถอะไรก็อยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน 5,000นะครับที่เช็คตอนนี้ครับค่าส่ง ครับ